ไม่รู้ว่ารำวงมาตรฐานมี 10 เพลง 14 ท่ารำเด็กน้อยกับพวกหูหรอครับ เคยบอกเขาไหม อาจารย์เชื่อไหมผมเรียนอยู่โรงเรียนประถมเนี่ยโรงเรียนบ้านนอกนะฮะคุณครูที่สอนสมัยนั้นเรียนอยู่ป.3 จะเล่าให้ฟังรำวงมาตรฐาน10 เพลง 14 ท่ารำแล้วสอนหมดป.เดียวนั่น ฉะนั้นแล้วตั้งแต่ป.3 มาจนปัจจุบันนี่เว้ยหูจักแล้วสอดสอยมาลาสอดสอยมาลาแปงยุ่งฟอนหางพ่มซีหนาชักแป้งผัดหน้าพาลาเพียงไหลบุญทองในเมด ผู้สอนดีก็จำได้เห็นตัวบาทนี่ ใช่ไหมครับคุณครูนาฏศิลป์มีไหมเมื่อวานที่ออกไปมีกลับมานั่งมีไหมครับ รุ่นนี้ไม่มีครูนาฏศิลป์นะชัวร์นะ ผู้ใดตัวผู้นั้นเป็นหนอน บ่มั่นใจในวิชาชีพเจ้าของบ่ได้เด้ นะครับฉะนั้นแล้วต้องเป็นบุคคลในการเรียนรู้ไม่รู้ก็ต้องรู้ ไปเป็นครูอยู่บนดอยก็ต้องหัดพูดภาษากะเหรี่ยง ไปเป็นครูวันแรกพูดกะเหรี่ยงไม่ได้จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนั่นนี่ไม่ธรรมดานั่นนี่ เขาบอกว่าพ่อใหญ่นี่สุดยอดแล้วเห็นยังได้ต้องได้เหมือนต้องดีต้องเด่นต้องดีต้องเลิศไม่ดีไม่เลิศไม่เกิดเราไม่ไปคุณ อีหลีเนี่ยอาจารย์มันต้องเขาเรียกว่าแรงบันดาลเขาเรียกว่าอะไรครับแรงขับ ที่จะทำให้เรามีการพัฒนาตัวเองว่ากับมูนี่เรื่องยังบอกว่ารู้เรื่องอีกปะกูก็ขี่ไล่แต่กูคือบ่หูน้ำเขา โมเรื่องหน้าขี้หัวจักบ่ข้ามแก้วหัวจักบ่ บัดนี้พ่อหัวจักข้ามแก้วหรอบัดนี้พญานาคอันในโลกนี้มีจักสีหัวจักบ่บัดนี้พันใดมีจักหัวมีจักเสียนอันพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นเป็นพญานาคสีใดเพิ่นยุคเมืองเพิ่นอยู่ไสเพิ่นมาเป็นนางสมาธิอยู่ไสเราพญานาคอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงซื้อหยังข่อยก็ไปอ่านตื้อไปหาจนหูจักหมดบัดนี้เว้าโลดเรื่องพญานาคบัดนี้ เป็นว่าพญานาคกับสารมันเกิดผุนหากว่า ต้องรู้ครับบัดนี้ว่าเรื่องลาดนาคาราบัดนี้ เจ้าแม่นเมืองนี่เนาะ ลักษณะของบ้านของเมืองเขานี่มันสิมีภูมิประเทศคล้ายๆเมืองเชียงตุงเด้ บัดนี้เขาก็ไปศึกษาประวัติเมืองเชียงตุงว่าโอ้มีเจ้าอันผู้นี้มาแต่งงานกับเจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่บัดนี้กันมีเมืองมั่นเมืองมั่นในหลักนาคราชก็คือเมืองมันดาเล่เป็นเมืองหลวงของพม่าเมืองภูกามในสมัยนั้นสมัยที่อังกฤษฝรั่งเศสมาลาอาณานิคมเจ้ากษัตริย์เมืองมั่นกับพระนางเอียปัทมสุดาในหนังนั่นกษัตริย์เมืองมั่นนี่ในชีวิตจริงในประวัติศาสตร์พม่าชื่อว่าพระเจ้าที่บอเราเมียเพิ่นชื่อว่าพระนางสุพยรัตน์เป็นลูกของพระนางอเลนันดอลูกของพระเจ้ามิ่นดงพุ่นน่ะ จังไงข่อยจะหู้ข่อยตัดสรุปบ่เฮ็ดจังไงล่ะครับอาจารย์ทำยังไงครับ ศึกษา ศึกษาเนี่ยอาจารย์เป็นครูเนี่ยน่ะมูเจ้านั่น